ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอัปเดต ฐานะของวัวในคอกนะครับว่า เราได้ปรับเปลี่ยนการเลี้ยงเป็นวัวแบบไหนยังไง รวมถึงพวกอาหารที่เราให้นะครับ ก็วันนี้มาดู วัวในคอกกันว่าอะไรยังไง ที่ว่าปีนี้ปีที่แล้วคลอดมาแล้ว7ตัว ลูกวัวคลอดแล้ว7ตัวก็ได้ตัวผู้มา5ตัวเมียเนี่ย2อันนี้ตัวล่าสุดคือตัวนี้เลย ลูกผสมบรามันตัวนี้นะครับเป็น F1 ตัวนี้คลอดลูกมาแล้วสวยงามนะครับลูกเขา สีแดงสวยเลยตัวนี้ อันนี้นางจำปี ตัวหนึ่งแล้วก็ปีนี้จะคลอดอีก2ตัวครับ คือตัวที่กินฟางอยู่นี้ ตัวนี้เลย นะตัวนี้ ท้องบีฟมาสเตอร์ครับตัวนี้2ตัวเลยตัวสีขาวแล้วอีกตัวหนึ่ง ปีนี้คลอดอีก2ตัวครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือแม่ลูกอันนี้ ก็อาหารตอนนี้คือข้าวโพดสับของเราตัวนี้นะครับ สั่งมาผสมกับอย่างอื่นพวกเปลือกมันล้างอะไรเดี๋ยวให้ดู ไปดูแม่พันธุ์ตอนนี้เพิ่งให้อาหารเวลาให้อาหารเนี่ยผมจะต้องมัด แต่ละตัวเอาไว้ มัดโยงไว้เงี้ยไม่งั้นมันจะแย่งกัน มันจะแย่งแล้วมันก็จะขวิดไล่ชนกันมันก็ บางตัวมันกินไม่ได้มันก็จะผอมตัวนี้ต้องล้างไว้ จนหมดเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้มันไปกินน้ำกินฟางต่อไป ในพวกแม่พันธุ์ต่างๆอันนี้โยงไว้ทุกตัวเลยครับตรงนี้ อันนี้โยงไว้ทุกตัวอย่างนี้เลย คอกบ้านๆครับตอนนี้โยงทุกตัวครับ ตัวนี้ก็ ลูกปีมาสเตอร์ตัวผู้ตัวนี้ เด็กๆในคอก นะฮะ ส่วนใหญ่ตัวผู้แล้วก็ลูกผสมบรามัน ก็มีประมาณตัวหนึ่ง อันนี้แม่ให้ลูกก็จะซูบลงหน่อยครับตัวนี้ อันนี้ก็บรามันเหมือนกันครับอันนี้ F1 อันนี้ F1 ตัวนี้บีมาสเตอร์ ลูก Red Coffee แดงๆสวยๆเลยครับ อันนี้ชาเล่ครับตัวนี้ชาเล่ออกแดง ลูกเขาก็สวยงามเลยครับตัวนี้ อันนี้คือวัวแม่พันธุ์ในคอกอะที่คลอดลูก เกือบทั้งหมดแล้วตอนนี้โซนนี้มีแค่ตัวนี้ยังไม่มีลูกวัวเด็ก นอกนั้นนี่เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือวัวแม่พันธุ์ ที่อยู่ในคอกรวมนะครับนี่กับอยู่กับลูกๆของเขา ครับประมาณนี้ คอกผมก็จะบริบทประมาณอย่างนี้เลย อันนี้คือคอกโซนให้อาหารก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พอปล่อยปั๊บเขาก็มากินน้ำแถวๆนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานสำหรับเขาวิ่งเขาเดินเล่นอะไรเงี้ยกว้างๆเนี่ย ส่วน อีก เรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ผมได้เอาวัววากิวนะพอดีได้ไปเป็นเครือข่าย ของฟาร์มใหญ่ฮะในตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่งเอาเข้ามา2ตัว เอาเข้ามาแล้วทีนี้ วากิว F3 2ตัวเลย อันนี้1ตัว นี่ตีรหัสไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้อายุประมาณปีหนึ่งครับ เอาเข้ามาแล้วปีหนึ่ง ช่วงนี้ก็ชำไว้ก่อน อันนี้อีกปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีหนึ่งเหมือนกันครับ F3 เหมือนกันตัวนี้ เอามาจากฟาร์มใหญ่ในตัวสุรินทร์เลยเป็นเครือข่ายของฟาร์มเขา ก็ขุนก็ อีกประมาณสัก20 เดือนอย่างเร็วครับ อีกประมาณ20 เดือน ก็รู้สึกจะส่งทางหนองสูง ตัวนี้นะครับ อีก20 เดือนมาดูกันว่าพัฒนาการเขาจะเป็นแบบไหนยังไง อันนี้เพิ่งจัดการคอก เสร็จก็คือคอกเดิมเนี่ยเป็นคอกใหญ่เดี่ยวเลย คอกมันกว้าง4 เมตรคูณ5 เมตรกว่า ผมก็ซอยเป็น2ล็อกเอ้ย3ล็อก มี1ล็อกฝั่งนี้2ล็อก3ล็อกก็กว้างได้ประมาณ เมตร80ยาวได้อยู่ที่2 เมตร ก็ใส่วัวขุนแบบนี้ใส่ได้ครับ เพราะว่าวัวขุนมันจะต้องอยู่แบบอยู่กับที่อ่ะ ห้ามให้มันเดินมาก เพราะว่าเราต้องการไขมันแทรกครับตอนนี้เป็นวากิว F3 ส่วนอาหารการกินก็ จะเป็นอาหารขุนแล้วก็เปลือกมันล้างหมักยีสต์แล้วก็ข้าวโพดสับ3อย่างณตอนนี้ครับณตอนนี้ก็ให้กินลักษณะนี้ก่อนเพราะว่าวัวมัน ยังเป็นตัวเล็กอยู่ อันนี้ พวกก้อนเกลือแร่อะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ต้องมีสำคัญมากครับตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างก็คือตอนนี้ผมได้ ลดต้นทุนด้วยการเอา เปลือกมันล้างหมักยีสต์ มาเป็นตัว ช่วยให้มันกินมันก็จะได้ อิ่มมากขึ้นนะก็มีโปรตีนพอประมาณเนี่ย ผมจะได้สั่งถังอย่างเงี้ยนะ มาประมาณ35ใบ แล้วก็สั่งเปลือกมันล้างมาตันเอ้ย1คันรถก็ประมาณ 4-5 ตัน ก็ใส่ก็พอดีเลยประมาณ35ใบก็ใส่พอดีถัง150ลิตรครับตอนนี้ สั่งมา1คันรถเลย ก็อันนี้ก็โอเคครับมันก็กินแต่ว่าเราก็ต้องผสมพวกอย่างอื่นด้วยผมก็ผสมพวกข้าวโพดสับ แล้วก็โรยอาหารนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันจะได้กินดีนะครับ ก็อันนี้เป็น ตัวอีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มทำเองนะแต่ว่าชาวบ้านเขาทำมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้ลองทำดูศึกษาดูข้อมูลตาม YouTube อะไรต่างๆก็ หลักๆมันก็มีพวกอะไรเดี๋ยวเปิดให้ดู นี้ อันนี้เปลือกมันล้างหมักยีสต์ ก็มีส่วนผสมมันก็มีเปลือกมันล้าง แล้วก็มียีสต์มีกากน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลทรายแดง มีอยู่ประมาณนี้ที่ใส่นะก็ตาม YouTube ทั่วไปก็เสิร์ชดูได้ครับว่ามีสูตรแบบไหนยังไงบ้าง อันนี้ก็โกดังเก็บฟางช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าฝนก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือบริบทของคอก แล้วก็เรื่องการเลี้ยงเราปรับเปลี่ยนแบบไหนยังไง ก็แม่พันธุ์ก็ยังเลี้ยงอยู่ วัวเรียกวัวสายพันธุ์พวกที่เป็น F1 F1 อย่างเช่นตัวนี้ F1 แล้วก็ พวกปีมาสเตอร์จดเป็น C1 ก็ยังเลี้ยงอยู่แต่ว่าเพิ่มเติมมาก็คือ มีพวกวากิว2ตัวนี้ วากิว2ตัวนี้ ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา จะลองดูว่าอะไรยังไง โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ